วันหนึ่งถ้าลูกชายของเราเดินไปหลังบ้าน มีกัญชา 4-5 ต้นอยู่ตรงนั้น เขานั่งเสพกัญชาแล้วเขาไม่ไปโรงเรียน ผมถามว่าคุณมีเงินร้อยล้านแสนล้านเนี่ยมันคุ้มค่าไหม
อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งน่ะถ้าเราไม่เรียกมันว่ายาเสพติดให้โทษก็แล้วแต่นะแต่มันก็คือเป็นยาเสพติดให้โทษในมุมมองของทั่วโลก
แล้วก็บางทีเวลาเรายิ่งห้ามอะไรคนก็ยิ่งจะ
อืม
อยากเข้าถึงมันอะไรอย่างเงี้ยเลย
ยิ่งห้ามยิ่งเซ็กซี่บางที
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นแบบถอดออกแต่ในคิดว่าในเรื่องของระบบในการครอบคลุครอบ
อ่า
มันต้องชัดเจนแล้วก็
อืมอืม ครับ
ถูก enforce มากกว่านี้ค่ะ
อืม
เขาก็ยังพบว่ามันยังมี stigma ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไง คือมันยังมีความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่า กัญชาเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดี
ทีดีอาร์ไอ จับมือวช.จัดสัมมนากัญชาไทยจะไปทางไหน เปิดผลประเมินทางสุขภาพเศรษฐกิจสังคม หลังปลดล็อกกัญชา 2 ปีพบใช้เพื่อนันทนาการมากที่สุด สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ จัดสัมมนาสาธารณะเรื่องกัญชาไทยจะไปทางไหน โดยดร.ณัฐนันท์ วิจิตรอักษรนักวิชาการ ทีดีอาร์ไอ กล่าวว่าเกือบ 2 ปีแล้วที่รัฐบาลไทย ประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด เพื่อประโยชน์ในการดูแลรักษาสุขภาพ แต่การปลดล็อกดังกล่าวส่งผลให้ประชาชนทั่วไป สามารถปลูกกัญชา ซื้อขายนำไปผสมในอาหาร และใช้เพื่อนันทนาการในพื้นที่ส่วนตัวได้ โดยสถานการณ์การใช้กัญชาในประเทศไทยหลังจากปลดล็อกพบว่ากัญชาถูกนำไปใช้ใน 3 รูปแบบ คือเพื่อการแพทย์ เพื่อนันทนาการ และอื่นๆ ซึ่งให้ความเป็นห่วงว่าแนวโน้มคนใช้กัญชาอายุจะน้อยลงเรื่อยๆ หรือมีผู้ใช้หน้าใหม่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังได้ชงข้อเสนอแนะปรับกฎหมายให้ชัดเจน ห้ามปลูกในครัวเรือน ร้านขายต้องมีใบอนุญาตเพื่อการแพทย์ กำหนดโซนนิ่งสกัดไม่ให้เข้าใกล้เยาวชน ยกเลิกผสมกัญชาในอาหารปรุงสดหรือขนม และควรเพิ่มมาตรการควบคุมการเข้าถึงและการใช้ในกลุ่มเปราะบาง และอาจนำการเสริมสร้างกลไกเพื่อสุขภาพเข้ามาช่วยด้วย
ครับก็อย่างที่ได้เรียนเนี่ยนะว่ายังไงก็คงต้องเป็นเรื่องของการให้ความรู้นะครับความรู้ที่เป็นสิ่งสำคัญให้กับเด็กเยาวชนโดยเฉพาะเด็กเยาวชนเนี่ย ผมอยู่ปปสก็มีคน ก็บอกเหมือนกันว่ากัญชาเราเอาชอบเอาเด็กเยาวชนมาเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยเด็กเยาวชนจะใช้มากขึ้นแต่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องดูจากข้อมูลสถิติหรือรายงานการวิจัยต่างๆที่มีการสำรวจมันปรากฏอย่างนั้นจริงๆว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเข้ามาใช้มากขึ้นจากข้อมูลทางของศูนย์ต่างๆที่ติดตามอยู่นะครับก็จะพบว่า 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยใช้ในเชิงนันทนาการเนี่ยเพิ่มขึ้น
นะครับก็จุดหนึ่งที่ค้นพบเลยก็คือ มี เรียกว่ายังมีความไม่ชัดเจนนะครับทางความเข้าใจว่าตัวกัญชานั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับยังมีสติ๊กมาหรือว่าความเชื่อแบบเก่าๆว่ายังเป็นยาเสพติดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ใจที่มีอคติพอมีอคติปุ๊บการสื่อสารหรือการรับรู้ความเป็นจริงหรือ fact เนี่ยก็ทำได้ยากนะครับก็มองว่าอันนี้เป็น ครั้งที่หนึ่งแล้วกันนะครับตัวบทสรุปนี้ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ 100% นะครับแล้วก็ยังต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยทีเดียวเราก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ มีโอกาสได้ สื่อสารนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มั่นใจเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเราสามารถพัฒนา อุตสาหกรรมนี้นะครับให้ไประดับโลกได้โดยที่มีผลกระทบในแง่บวกมากกว่าผลกระทบในแง่ลบต่อสังคมนะครับไม่ว่า